พี่เอมี่เอารถมอเตอร์ไซค์ไว้คันหนึ่งเลยในบ้าน
โอเค
เอาของมาก่อนพี่เอมี่เอาของมาก่อน
ต้องของวางก่อนนะ วางไว้บนโต๊ะแล้วกันนะ
ได้
เปิดประตูลงรถหน่อย
อ๋อได้ได้ได้ โอ้โหมอไซค์พี่เอมี่
ใช่
อืม
เนี่ยเอาคันนี้ได้เอาคันนั้นเหรอนั่งได้กี่คนนะ
แล้วแต่พี่เอมี่
ไม่ถามว่ามันนั่งได้กี่คน
คนเดียว
เผื่อพี่เอมี่จะได้พาเนไปส่งโรงเรียนด้วย
เดี๋ยว มันนั่ง
มันมีอยู่คันหนึ่งนะพี่เอมี่คันสีฟ้า โอ้
เนี่ยเดี๋ยวละ
พี่เอมี่
ว่า
ไปเย็นแป๊บนึงแป๊บนึงขอนั่งก่อน
เออละ
ว่าตอนนี้
มันนั่งได้สองคน เอา
โอเคสองคนดีแล้ว
เอา เอารถบัก
อ้าว หลุดอีกแล้ว
อีกแล้ว
โอ้ อะไรเนี่ย
หลุดอีกแล้วอ่ะ แป๊บเดียวก็ไม่ได้
ขับแลมโบไปดีกว่า
รอด้วยพี่เอมี่เดี๋ยวหนูกำลังไป
ในบ้านไม่เกี่ยว ในบ้านพี่เกี่ยว
บ้านหลังเดิมนี่
อืม
พี่เอมี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างๆเลยอยู่ที่เดิม
เนี่ยหนูมาแล้วนี่
โอเค
ไม่มี หาทั่วแล้วเนี่ย
ขายขักมันนะ
หาทั่วแล้วไม่มี อันนี้ก็ไม่ใช่
หลังพี่เอมี่
อืม ก็ไม่ใช่ในหลังเดิมนี่
บ้านพี่เอมี่นั่นอ่ะ
ใช่
อยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
เอาพี่เอมี่บ้านอยู่ข้างๆกันเลย
ใช่ โหหลังใหม่ยังสวยอ่ะ
มันตรงไหนไม่มี
อันไปอยู่บ้านพี่เอมี่ก็ได้
อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ วันในเด็กหญิงเน ห้ามไปสิเดี๋ยวฝนตก เออแป๊บนึงนะ อย่าบอกให้พี่อุ้มอ่ะ มายังอะมากิ
มาแล้วมาแล้ว
ยังฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เอาคนละหลังเหรอ
คนละหลัง
มาผิดหลัง
ไม่ที่ฝั่งตรงข้าม
พี่มี่ดูหนูดิ
อะไรอีกอะ
พี่มี่ดูหนูดิ
ดูแล้ว
เอาถูกไล่อีกแล้ว
ฮ่า
โอ้
อะไรอะ
คือ แค่ค่ะ
ไม่
ถูกไล่
เข้าผิดหลังเปล่า คิดว่าเข้าบ้านรอดีกว่าน้องเน
จ้ะ
เนกี้ เดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวรีบตับ
เปลี่ยนชุดก่อน
เดี๋ยวรีบตับฝนนาน
พี่มี่
ว่า
ดูหนูดิเนี้ยอีชานี่ชาเนี้ยอานิกาโต
ชิเมต เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
หาหนูไม่เจอหรอกหาหนูไม่เจอหรอก
เจอ นี่ไง เดี๋ยวพี่อาบน้ำก่อน
เจอแล้วเจอบ้านพี่เอมี่แล้วใช่ไหม บ้านหลังนี้หรือเปล่า
ใช่
มาดูจะชื่อได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวพี่ไปรับ อยู่ไหนอะ
อ้าวคนละหลัง
ไม่
ดูจากชื่อไง
ดูแล้ว
ไม่ อยู่ อยู่นี่อยู่นี่
เลยแล้วเลยแล้ว
เอาขับเลยเปล่าวะนั่นอ่ะ เอาเราขับเลยเปล่าเนี่ย เออเนกิเฝ้าบ้านให้พี่ได้นะ เนกิ
จ๋า
เฝ้าบ้านได้ด้วย
no
มารอแล้วพี่เอมี่
ไหน อยู่ไหนอะ
พี่เอมี่ยังไม่ได้ให้พวกเราไอ้นี่เลย ยังไม่ได้พวกเราเป็นเพื่อนเป็น ห้องพักอ่ะ
คำไหนอะ
กดไปที่รูปบ้านอ่ะ
ไม่รู้
กดรูปบ้านแล้วก็กดเข้าถึงอ่ะ
ได้ละ
แล้วพี่เอมี่ก็เลื่อนหาชื่อเราแล้วก็ให้หอพักให้ห้องพัก
โอเค ให้ชื่อใช่ไหม เดี๋ยวหาก่อนแป๊บ
อันนี้ห้องทำงานหนูได้ไหม
ได้ได้
ของพี่เอมี่
เอา
พี่ก็บอกว่าอุ้ยเธอมีน้องด้วยเหรอ
ไม่อันนี้พี่เป็นแม่แล้วเมื่อกี้เป็นเพื่อน
ขอให้เป็นเพื่อน
อันนี้เป็นแม่แล้ว
อ่ะ
ไม่
ก็พวกโรงเรียนเนี่ยเป็นเพื่อน
เรียบร้อยละ
อ๋อนี่ห้องนอนเน
ค่ะ
ห้องน้ำ
ไหนอะห้องนอน
เจมี่เมื่อไหร่จะให้หนูเป็นรูเมท
อันนี้ห้องใคร
อันนี้ห้องของมากิ
ให้หนูเป็นรูเมท
อ๋อเอาได้ เอ้ยเดี๋ยวหนูเอาห้องข้างล่างก็ได้พี่เอมี่เอาไปก็ได้
เจมี่ให้หนูเป็นรูเมท
ก็เป็นไปแล้วไม่ใช่หรือ
ไม่ปิดประตูไม่ได้
เอา
นะ
สรุปถ้าโดนน้องเนยจะนอนกับพี่หรือนอนคนเดียว ให้เลือก หรือ จะนอนกับพี่
อันงั้นหนูนอนข้างล่างก็ได้มีอยู่ห้องนึงข้างล่าง
ไม่มาถึงน้องเนยให้ข่าวให้นอนกับพี่หรือนอนกับ หรือนอนคนเดียว ข้าเนาะ
นอนคนเดียวก็ได้มันมีห้องให้เนอยู่
เดี๋ยวอาบน้ำแป๊บ
พี่เอมี่ไม่ต้องเอาห้องของเด็กก็ได้เพราะว่ามันมีของเด็กให้แล้ว พี่เอมี่ไม่ต้องเอา เบบีออก
เบบีออก
กดไปที่รูปบ้านเหมือนเดิม
ลูกป้าเนาะ
แล้วก็ เอาเบบีอันนั้นออก
เบบีออก ก็ออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่อันนี้มันห้องไอ้นี่อยู่แล้วแต่ว่าเบบีตรงอื่นมันจะหายไป เดี๋ยวทำกับข้าวให้กินเมื่อกี้ไปซื้อกับข้าวมาแล้ว
อ๋อ หวังว่าเกมไม่เด้งนะ เปลี่ยนชื่อกันละกัน
อ้าว
เจมี่ไปอาบน้ำ
เมื่อกี้ได้
อาบแล้ว
อาบแล้วก็เข้านอนได้เลยเพราะว่าตอน
ไม่แล้วนี่นะ
อ๋อ
เจมี่อาบน้ำ
เนม อาบแล้ว
หมายถึง ไปอาบหนูอะ
เขียบตั้งนานแล้ว
เอ้า
อย่าบอกนะเก็บเด้งอ่ะ
ห้องน้ำอยู่ข้างบน
เราจะลงไหม
ลืมไง
โอเคใส่ชุดนอน
จะมาไหม
เอ้า ก็อาบน้ำให้ไง
มาเดี๋ยวอาบให้
เจมี่
เออแป๊บนึง
มานี่มา
ช่วยอะไรไม่ได้หรอกเรื่องเนี้ย
ปิดด้าน
เสร็จยัง
เดี๋ยว เปลี่ยนชุดก่อน
โอเคแต่งเสร็จแล้วบอกพี่แล้วกัน อุ๊ยกดผิด
พี่เอมี่ไปเล่น ฆาตกรด่านปลอมไหม MM2 ด่านปลอมอ่ะ
นั่นฟอร์มเหรอ เอาเป็น เอาเป็นกาแล็กซี่แล้วกันนะ
ฮะ
เอา
ใช่พี่เอมี่ชอบกาแล็กซี่ แล้วพี่เอมี่ก็กำลังสุ่มของอยู่ด้วยในเกมแต่ส่วนตัวนี้ได้ไหมเล่นกันสองคนเนี่ยนั่งแยกกัน ไม่ได้นะเนี่ย นั่งแยก
มาเจอกัน